สินทรัพย์แรกนะครับที่เขาเล็งเอาไว้นะครับคือสินทรัพย์ที่เรียกว่า real assets นะครับคือสินทรัพย์จริงๆเลยนะครับสินทรัพย์ถาวรนะครับเช่นพวกอสังหาริมทรัพย์สินค้าโภคภัณฑ์คือมันมีสินค้าแบบจริงๆจับต้องได้นะครับยกตัวอย่างก็จะมีฝั่งของทองคำน้ำมันทองแดงคือมันมีของจริงอ่ะนะมันมีของจริงอยู่เสมอเขาถึงเรียกว่า real assets นะครับมันไม่เหมือนกับเงินดิจิตอลนะครับหรือว่าหุ้นนะที่มันขึ้นอยู่กับความคาดหวัง นะแต่มันไม่ได้มีสิ่งที่มันแบบจับต้องได้ที่มันเห็นอยู่นี่ในมุมของ Ray Dalio นะครับฉะนั้นจุดแข็งของ real assets เนี่ยก็คือว่ามันมี supply ที่จำกัด นะครับแล้วมันไม่สูญหายไปเช่นบ้านที่ดินยังไงมันก็จะยังคงอยู่นะครับ อันนี้คือสินทรัพย์ประเภทที่1นะครับ สินทรัพย์ประเภทที่2นะครับคือสินทรัพย์ที่สามารถสร้างกระแสเงินสดได้นะครับหรือว่าสร้างตัว cash flow ได้นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเช่น เขาไปลงทุนในธุรกิจบริษัทสตาร์ทอัพหรือต่างๆนะครับแล้วแต่ว่าใครมีโอกาสในการลงทุนในรูปแบบไหนนะครับหรือลงทุนในหุ้นที่ มีการสร้างกระแสเงินสดที่ดีนะครับนี้ก็จะเข้าข่ายในข้อนี้นะครับหรืออสังหาริมทรัพย์ที่สามารถปล่อยเช่าได้นะครับก็จะได้ cash flow เข้ามานะครับกองรีทต่างๆนะครับที่ได้ตัวกระแสเงินสดเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่ามันก็ใช่นะครับซึ่ง เขาบอกว่าตอนนี้บริษัทต้องเข้าไปดูดีๆเหมือนกันนะมันต้องเป็นบริษัทที่สามารถปรับตัวได้ดีสร้างกระแสเงินสดได้ดีนะแล้วมีความยืดหยุ่นนะก็ยืมระยะได้ในสภาวะที่เศรษฐกิจนั้นมีความผันผวนแบบนี้นะครับ สินทรัพย์ที่3นะครับต้องเป็นสินทรัพย์ที่หายากนะต้องแบบ scarce assets นะครับคือมันขาดแคลนนะยกตัวอย่างเช่นทองคำนะซึ่งมันไม่ขึ้นอยู่กับนโยบายของทางฝั่งของภาครัฐหรือนโยบายของธนาคารกลางเลยนะครับแล้วก็ยังคงมูลค่าได้ นะถึงแม้ว่าเศรษฐกิจอาจจะพังในอนาคตนะครับทีนี้ทองคำเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คุณค่าเพราะทำกำไรที่สูงนะแต่ว่ามัน เชื่อถือได้มาเป็นระดับพันปีนะครับแล้วก็อยู่เหนือการเมืองเนี่ยเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ สินทรัพย์ที่4นะครับคือตลาดเกิดใหม่ emerging market ตลาด frontier นะ เขาก็บอกว่า frontier market ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับคือประเทศเหล่านี้เนี่ยถึงแม้ว่าคนส่วนใหญ่จะมองว่ามันยังไม่มีเสรีภาพไม่ว่าจะเป็นเสรีภาพทางการเมืองเสรีภาพทางเศรษฐกิจเสรีภาพทางสกุลเงินต่างๆนะครับแล้วก็ตอนนี้มันกำลังขยายตัวแบบก้าวกระโดดนะ นี่คือจุดที่เขาสนใจนะครับเช่นแถบของทวีปแอฟริกา แถบในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ทางฝั่งของอินเดียนะคือทั้ง3ส่วนนี้เขาบอกว่ามันมีความน่าสนใจแล้วก็มีโอกาสในการเข้าไปลงทุนอยู่นะเพราะเป็นตลาดที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนถือว่าสูงมากนะครับแต่พอมันขมุกขมัวถ้าใช้คำนี้นะครับมันเหมือนมึนๆอยู่ตลาดมันมึนๆอยู่นะครับขมุกขมัวเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนสูงมากเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่ซ่อนอยู่สำหรับคนที่เข้าไปศึกษาดีๆนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นประเทศไหนไม่ได้บอกไม่ได้มีประเทศไทยนะ คือเขาแค่ยกตัวอย่างในภูมิภาคแล้วกันนะภูมิภาคแอฟริกาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาเซียนนะพูดถึงอาเซียนอยู่นะครับแต่ไม่ได้พูดถึงไทยนะพูดถึงอินเดียโอเคอันนี้อาจจะระบุประเทศออกมาด้วยนะครับแต่ว่าก็ไปทำการบ้านต่อเพิ่มเติมเนาะนะครับประเภทที่5นะครับอันนี้เป็นตลาดที่ เราคนทั่วไปเนี่ยอาจจะเข้าไม่ถึงนะครับมันต้องเป็นอาจจะต้องเป็นระดับ high net worth นะเช่น ตลาดของพวก private markets นะครับพวกตลาดภาคของภาคเอกชนนะแล้วก็สินทรัพย์ตัว tangible assets นะครับหรือว่าสินทรัพย์ที่มันเป็น tangible asset ผมไม่รู้ภาษาไทยอะไรเหมือนกันนะ แต่ว่าอาจจะครอบคลุมไปถึงพวกโครงสร้างพื้นฐานถ้าคนไหนที่เข้าถึงได้นะครับก็จะเข้าไปถึงพวก private debt นะ private equity นะนี่ยกตัวอย่างเป็นต้นนะครับหรือถ้าไม่ใช่พวกนี้นะครับก็จะมีประเภทพวกพื้นที่เกษตรกรรมพวกป่าไม้หรืออสังหาริมทรัพย์ที่มันเกิดขึ้นจริงแต่ว่าอยู่นอกตลาดนะครับไม่ได้อยู่ในตลาดนะครับสินทรัพย์เหล่านี้เนี่ยมันก็จะไม่ถูกกดราคาเหมือนกับหุ้นหรือว่าพันธบัตรนะครับในช่วงที่ตลาดนั้นมีความผันผวนนะครับเขายกตัวอย่างเหมือนกันบอกเช่นพวกปาล์มปศุสัตว์นะครับหรือการลงทุนในพวกโครงข่าย network ของพลังงานทดแทนนะที่ตอนนี้มันก็มีโอกาสในการเติบโตถือว่าสูงมากๆนะครับและอาจจะอยู่นอกตลาดนะครับซึ่งถ้าอยู่นอกตลาดก็คือมันจะไม่ผันผวนตามราคาอยู่ที่อยู่ในกระดานเพราะฉะนั้น อันนี้ก็เลยเป็น5หลักทรัพย์นะหรือ5สินทรัพย์ประเภทของสินทรัพย์นะครับที่เขาแนะนำนะครับบอกว่ามันมีโอกาสที่จะไปต่อได้นะครับในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนาะแต่ว่าอย่างไรก็ตามหลักใหญ่ใจความของเขาคือต้องเน้นเรื่องของการกระจายความเสี่ยงด้วยนะครับ